สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปิ่นแก้ว นวลบุญมา เกิดวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหนึ่งเก้า คติประจำใจ ทำดีได้ดี ตำแหน่งหน้าที่ในสังคม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลภูผาม่าน หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลภูผาม่าน ประธานกลุ่มสัมมาชีพเลี้ยงไก่พันไข่ ประธานกลุ่มหัตถกรรมทอเสื่อกก บ้านสัมพูทองใต้ ประธานกลุ่มออมทรัพย์ บทบาทสตรี กม.หมู่บ้าน กรรมการวัด
ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลภูผาม่าน เมื่อปีพุทธศักราช สองห้าหกสาม จนถึงปัจจุบัน ริเริ่มสร้างสรรค์ประสานงานและดำเนินการพัฒนาร่วมกับชาวบ้าน ดำเนินการพัฒนาตนเอง เรียนรู้ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงาน ผู้นำองค์กรนำไปสู่การปฏิบัติพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก นั่นก็คือรายได้จะต้องทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยสร้างการสร้างอาชีพ จึงได้กำหนดดำเนินกิจกรรมสร้างสัมมาชีพชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่นจัดตั้งกลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่ กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มจักสานเป็นต้น ทั้งยังมีการพัฒนาตนเองโดยการสมัครพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช เป็นต้น การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ข้าพเจ้ายึดหลักการพึ่งตนเองเป็นสำคัญ และยึดหลักอิทธิบาทสี่ในการครองตนได้แก่ หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ สอง วิริยะ ความเพียรพยายามในการทำงานให้สำเร็จ สาม จิตตะ ความคิด การวางแผน การดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ สี่ วิมังสา การไตร่ตรองใช้เหตุผลในการจะลงมือทำสิ่งอื่นใดอย่างรอบคอบสามารถประสานงานกับอาสาพัฒนาชุมชนในตำบลภูผาม่านในการขับเคลื่อนงานและร่วมปฏิบัติงานกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านในตำบลภูผาม่านได้เป็นอย่างดี โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกคนในตำบลภูผาม่าน ตามหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และเป็นผู้ที่สามารถทำงานเป็นทีมสร้างแรงจูงใจให้เกิดการยอมรับ ให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนให้งานประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ การปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลภูผาม่าน หนึ่ง มีผลงานที่ประจักษ์ในด้านการเป็นต้นแบบการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ การดำรงตนเป็นแบบอย่างตามแนวทางวิถีชีวิตพอเพียง เช่น มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ การได้ปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน มีการออมเงินเป็นต้น สอง มีความสามารถในการประสานงานกลุ่มองค์กรต่างๆ ในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐ.ไปในทิศทางที่ดีขึ้น สาม การดำเนินงานของผู้นำอช.ประจำปี สองห้าหกสาม ผลงานภารกิจผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สิบ ประการ หนึ่ง จัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท เช่น จปฐ.สอง การขับเคลื่อนแผนชุมชน ร่วมประชุมวางแผนชุมชนทั้งในระดับหมู่บ้านและระดับตำบล สาม การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน สี่ การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ห้า การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปรับใช้ หก การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่ง ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน สอง ให้ความสำคัญและสนับสนุนกิจกรรมของเยาวชน เจ็ด การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แปด แก้ไขปัญหาความยากจน ร่วมวิเคราะห์ข้อมูล และร่วมจัดทำแผนแก้ไขปัญหาความยากจน ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ.โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางและสนับสนุนโครงการผู้เสี่ยวเกี่ยวก้อย แก้จนคนขอนแก่น อำเภอภูผาม่าน เก้า การส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน เช่น กลุ่มทอเสื่อกก และกลุ่มจักสาน สิบ การส่งเสริมทุนชุมชน กลุ่มสัมมาชีพเลี้ยงไก่พันไข่ โดยได้การสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูผาม่าน ในปี สองห้าหกสอง โดยได้จัดตั้งเป็นธนาคารไข่ไก่ ส่งเสริมการออมไข่สัปดาห์ละสามฟอง ปัจจุบันมีเงินทุนจำนวน สองหมื่น บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเยี่ยมชมกลุ่ม สัมมาชีพของหมู่บ้านสมบูทองใต้หมู่สองนะคะ ตอนนี้เป็นกลุ่มออมไข่ของ หมู่บ้านสมบูทองค่ะ เป็นรายการออมไข่ หน้าที่ออมก็คือผู้ช่วยคำปันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุดเล็กสมุดสำหรับสมาชิกค่ะ สัปดาห์ละสิบบาท ถ้าใครไม่มีไข่คือสิบบาท ถ้ามีไข่ก็คือสามฟองค่ะ เรามาดู
เรามาดู ผู้ควบคุมบัญชีคือ สารวัตรประพันธ์ทองไทยค่ะ แล้วเราก็มี การแปรรูปนะคะ หมู่บ้านเราปลูกกล้วยน้ำว้ากันเยอะนะคะ ก็เลยจะมีการแปรรูปทำกล้วยฉาบ เพื่อเสริมเสริมกับกลุ่ม ออมไข่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมดอกจอกค่ะ กลุ่มสมาชิกของเราเราจะทำต่อไปไหมคะ ทำได้ไหมคะ ค่ะ มั่นใจไหมคะว่าทำได้ โอเคค่ะ สุดท้ายคือผลงานดีเด่นคือเป็นครอบครัววิถีเป็นแบบอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถขยายผลไปยังครัวเรือนอื่นโดยใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงตามตัวชี้วัด กรมการพัฒนาชุมชน หกคูณสอง ในการดำรงชีวิต หนึ่ง ด้านการลดรายจ่าย สอง ด้านการเพิ่มรายได้ สาม ด้านการประหยัด สี่ ด้านการใช้เทคโนโลยีเหมาะสม ห้า ด้านการเรียนรู้ หก ด้านการเอื้ออารีต่อกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาเยี่ยมชม จะพามาเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของสมาชิกนะคะ ของหมู่บ้านชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ จะมีการผลผลิตที่เราปลูกแล้วก็นำมาขาย พวกหน่อไม้เนี่ยก็จะมีการแปรรูปค่ะ กล้วยก็จะแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ หมู่บ้านของเราก็จะเป็นการหมุนเวียนกันนะคะ มาเพื่อนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรามาขาย ตัวนี้จะเปิดเป็น จ้ะเพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ